ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ UEFA Euro 2024 นะผมของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมด 3,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นะคือ map Pinata Smash Simulator นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map เราเคยได้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนอุ้ยไม้ข้าวโพดแม่งบังนะผมอ่ะ quest ของเรานั้นเพื่อนทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะผมรูปเสื้อตรงนี้นะอ่ะจริงๆของเนี่ยมันมีมากกว่า1ชิ้นนะผมแต่ของวันนี้ที่ผมมารับก็คืออันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนโดยวิธีการทำนั้นเพื่อนอันนี้นะผมเขาให้เราทำการนะผมตีหรือว่าทำลายสิ่งของนั้นเพื่อนในประตูอีเวนต์นะผมไปจำนวนเนี่ย250 ชิ้นแล้วก็ทำลายนะผมตามโลกปกตินี้นะครับผมอีก500ชิ้นนะผมส่วนวิธีการทำนั้นเพื่อนผมจะพาเพื่อนพาไปทำในส่วนของโลกประตูตรงนี้ก่อนเลยละกันนั้นเพื่อนเนี้ยผม250ชิ้นให้เพื่อนวิ่งเข้าประตูตรงนี้มาได้เลยนะครับ อ่ะจากนั้นนะผมเข้ามาเนี่ยให้เพื่อนนะผมวิ่งตีทำลายตรงนี้ไปได้เลยนั้นเพื่อนมันจะมีของหล่นมาอย่างนี้นะผมมันจะเป็นของแบบสายรุ้งลูกบอลอะไรประมาณนี้ผมเพื่อนๆก็ตีไปกันได้เลยผมให้ครบ250ลูกนั่นเองนะครับผม เอาแล้วผมหลังจากที่ผมตีมานั้นเพื่อนตอนนี้ผมตีมาทั้งหมดเนี่ย228อันนั้นเพื่อนผมมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะผมสำหรับคนไหนที่เข้า map นี้มานั้นเพื่อนอันนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนจำ pattern ระยะเวลาการเกิดของลูกบอลให้ดีๆนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะผมว่า pattern ของผมเป็นยังไงนะผมนี่ตีลูกนี้ตีลูกกลาง เพราะลูกบอลอันนี้นะผมเราต้องตีแย่งกันนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วผมก็จะมาตีลูกนี้หนึ่งทีอ่ะเนี่ยผม มันจะนับแค่แบบคนไหนที่ตีคนสุดท้ายนั่นเองนั้นเพื่อนพอลูกนี้แตกปุ๊บผมจะมารอลูกนี้เห็นไหมมันก็จะเกิดตามนี้ผมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดลูกนี้ สวยเสร็จแล้วเกิดลูกนี้ครับผมอ่ะ pattern มันก็ระยะเวลาเนี่ยมันเกิดเป๊ะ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 นั้นเพื่อนใครที่ตีลูกไหนเนี่ยเพื่อนๆก็จำเวลาดีๆนะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยตีลูกไหนก่อนนั้นเพื่อนโหกว่าจะหาสูตรได้ครับผมสูตรเนี้ยเร็วสุดแล้วนะผมอ่ะพอลูกกลางเสร็จแล้วผมจะมารอลูกนี้ต่อนะผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆละกันนั้นเพื่อนอ่ะตอนนี้ก็เหลืออีก12ลูกผมจะตีให้เพื่อนดูเลยละกันนะผมตีแล้วก็ไปรอตีแล้วก็ไปรอนั้นเพื่อนโอเค6อ่ะนี่น่าจะครบแล้วนั้นเพื่อนครบยังโอเคพอครบแล้วนั้นเพื่อน quest ของเพื่อนนะผมจะเปลี่ยนแบบผมนั่นเองนะผมนี่เสร็จแล้วนะผมเขาให้เราไปตีโลกธรรมดาอีก500ลูกนะผมเพื่อนๆก็กลับไปที่โลกธรรมดาได้เลยนะครับอ่ะพอมาถึงโลกนี้นะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอยู่โลกไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ไปตีได้เลยแต่ของผมนะผมมีโลกประจำของผมอยู่ละ500แป๊บเดียวนะผมจะไปโลกนี้เลยละกันนะผม Pocket Size นะผมบอกเลยโลกนี้แป๊บเดียวเท่านั้นอุ๊ยแต่กระตุกอะไร โอ้โหแหลกไปเนี่ยโอ้โหภาพข้าวเหนียวยังกระตุกอ่ะไม่เป็นไรละกันนั้นเพื่อนก็ทนทนดูภาพนี้หน่อยละกันนะผมซึ่งโลกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีพวกนี้เกิดเยอะนั้นเพื่อนอ่ะดู quest ของเราก่อน แป๊บเดียวก็ได้12นั้นเพื่อนผมจะตีให้ครบ500เลยละกันนะผมอ่ะเดี๋ยวผมกอภาพไปไวดีกว่านั้นเพื่อนภาพน่าจะแหลกน่าดูเลยหลังจากที่ผมตีเสร็จแล้วเลยละกันนั้นเพื่อนเมื่อกี้ภาพผมน่าจะตัดทิ้งไปนะผมแม่งแหลกจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะผมโลกแรกเนี่ยที่ผมอยู่ก็ไม่กระตุกนะแต่พอไปโลกนั้นแม่งกระตุกเลยอ่ะเนี่ยผมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มเคมตรงนี้เพื่อนก็กดเคมตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเคมไป โอเค0 บาทนะเพื่อนใช้เวลาไม่นานนะผมทำมาประมาณ15นาทีเท่านั้นเองนะผมสำหรับ quest นี้นั้นเพื่อนก็กดรับกันไปได้เลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะผมขออนุญาตออกไปดูสักนิดละกันว่าเราเนี่ยได้เลขที่อะไรแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนหัวนั่นเองนั้นเพื่อนส่วนหัวอีกแล้วอ่ะเนี่ยผมลูกบอลส่วนไหนโอเค อ่ะกระบอลกลางๆครับผมอ่ะขออนุญาตดูเลขครับผมเลขที่ออกคือ ปั๊บโอเคครับผม34ก็เท่ากับว่ายังเหลืออีก 2,966 ชิ้นนั่นเองนะผมซึ่งใครที่มีคำถามนะผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วผมสำหรับวันนี้นั้นเพื่อนก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆไหนที่มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะ